วัดโคนตัวนี้นะครับ ถึงโคนตัวนี้นะครับ การวัดนิ้วกับดักนะครับ ก็เราก็เริ่มเอาวางครับ วางทางมุมซ้ายสุดนะครับ ให้มันพอดีกับหัวตลับเมตรนะครับ ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ ผมกล้าป่าแตกนะครับ จะมาวัดกับดักนะครับ ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ผมว่า กับดักที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันกี่นิ้วนะครับ กับดักที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้มาตรฐานทั่วไปนะครับ ผมก็จะมีอยู่3ขนาด นะครับ ผมขนาดเล็ก ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่จัมโบ้นะครับ ใหญ่จัมโบ้ขนาดกลางเนี่ย มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวมีฟันนะครับ ผมมีฟันอย่างเงี้ย แต่เป็นขนาดกลางแต่วันนี้ของผมไม่มีนะครับ ผม พอดีกับดักผมมันหมด ผมก็เลยมีมาให้ชมแค่3ขนาดนี้ก่อนนะครับ หลายคนสงสัยว่าขนาดเล็ก ที่เรียกกันว่า5นิ้วมันกี่นิ้วนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ ผม และขนาดกลาง6นิ้ว มันกี่นิ้วเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูวันนี้นะครับ ผมแล้วก็จัมโบ้ ที่ใช้ดักพังพอนดักสัตว์ที่มันใหญ่กว่าหนูนะครับ ว่ามันกี่นิ้ว นะครับผม เท่าจานข้าวครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวัดให้ดู นะครับผม ขนาดกลาง คือขนาดมาตรฐาน ที่คนใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ ผมตัวนี้คนใช้เยอะมากนะครับ ผม ใช้เยอะมากลูกค้าจะสั่งตัวนี้เยอะมากนะครับ เนี่ยครับเป็นขนาดกลางนะครับ ขนาดกลางขนาดกลางทั้งหมดเลยนะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กครับ ขนาดเล็ก5นิ้วก็มีมาบ้างนะครับ ผมก็มีแหละมีคนใช้เยอะเหมือนกัน สำหรับคนที่เขาชอบ ไม่ใช่ว่าชอบหรอกครับสำหรับแถวบ้านเขามันเป็นหนูพุกเล็กหนูท้องขาวไงครับผมหนูท้องขาวทุ่ง ถ้าใช้กับตัวนี้ ดักหนูท้องขาวทุ่ง ใช้เหยื่อมันเทศนะครับ เหยื่อมันเทศเหยื่อกระโพดอ่อนนะครับ ผมสำหรับตัวนี้ ก็มีครับเนี่ยตัวนี้เป็น5นิ้วนะครับผม ส่วนตัวเนี้ยที่อย่างแพร่หลายเนี่ยเป็น6นิ้วนะครับผม นี่คือเดิมๆจากโรงงานเขานะครับ ครับผมเดิมๆจากโรงงานเลยตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นผมตัวที่ผมโปรโมแล้วนะครับ โปรโมแล้วก็เดี๋ยวจะมา วัดให้ดูกันให้เห็นกันเลยนะครับ ว่ามันกี่นิ้วนะครับผม เส้นตลับเมตรนะครับ นิ้วอยู่ข้างบนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่คือนิ้วอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างเป็นเซน เราก็จะมาวัดตัว5นิ้วก่อน ตัว5นิ้วนะครับ ตัวเล็กสุดนะครับ5นิ้ว การวัดนะครับ วัดโคนตัวนี้นะครับ ถึงโคนตัวนี้นะครับ การวัดนิ้วกับดักนะครับ ก็เราก็เริ่มเอาวางครับ วางทางมุมซ้ายสุดนะครับ ให้มันพอดีกับหัวตลับเมตรนะครับ นี่ครับขนาดพอดีนะครับ ปุ๊บเราก็มาดูฝั่งขวา ครับผมนี่ฝั่งขวาครับเลข5เห็นชัดไหมครับ เห็นเลข5ไหมครับ นี่ครับเลข5ก็อันนี้ยังไม่ขนาดนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ นี่ครับ พอดีพอดีนะครับ มันก็จะได้5นิ้วขาดอยู่ เนี่ยครับขาดอยู่มิลนึง มิล2มิลนะครับที่ขาดอยู่ ตัวนี้นะครับตัวเล็กก็ ชัดเจนนะครับ กับดักตัวเล็กเล็กสุดคือกับดัก5นิ้วนะครับผม บางคนยังเรียก4นิ้ว4นิ้วครึ่งอยู่นะครับก็ชัดเจนเลยเดี๋ยวผมวัดให้ดู สำหรับตัวกลาง6นิ้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่า ผมสั่งจากโรงงานอะโรงงานเขาอยู่เวียดนามครับผมสั่งข้ามมา สั่งมาแต่ละทีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ บางตัวเวลาง้างแล้วมันจะเป็นรูป ไข่ไก่นะครับผม บางตัวง้างแล้วมันจะเป็นรูปปิงปองนะครับแล้วแต่โรงงานเขาจะจัดมาบางทีก็ปนกันมาครับถุงนึงอ่ะ50มัดบางทีก็ปนกันมานะครับ ผมก็ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการดักนะครับไม่ว่าจะเป็นวงรีหรือว่าจะเป็นวงกลม นะครับผม ก็เดี๋ยวจะวัดตัวนี้ให้ดู นะครับโคนติดตลับเมตรนะครับ ติดตลับเมตร ปั๊บ ทางด้านซ้ายนะครับติดหัวตลับเมตร นะครับผมเดี๋ยว เอ้ามันไม่อยู่เฉยครับ <laughs> มันดิ้นครับด้านซ้ายอยู่ตลับเมตรแล้วมาดูด้านขวาครับ นี่ครับเลข6นะครับผมตัวนี้อยู่ที่5จุดเดี๋ยวผมเอานี้วางนะครับ เอานี้วางไว้ผมจะเอากับดักออก นี่ครับเอานี้วางไว้ ดูนะครับ ซ้ายพอดียัง ซ้าย ซ้ายพอดีครับ จึ๊บดูทางด้านขวา ผมเอานี้วางไว้นะครับ นี่ครับ ปึ๊บผมเอากับดักออก นี่ครับผม 5.5 อยู่นี่ 5.6 5.6 5.7 นี่แหละครับผม ประมาณ 5.7 หรือที่เขาเรียกรวมๆกันมาเหมากันไปเลยว่า 6 นิ้วนะครับสำหรับตัวกลาง ถ้าใส่ฝ่ามือครับ ถ้าใส่ฝ่ามือก็พอดีครับผม เต็มมืออันนี้คือตัวมาตรฐานสากลนะครับ ใช้กันแพร่หลายมาก ใช้กันเยอะมากตัวนี้ เรามาดูตัวจัมโบ้ครับพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่ของงานตัวจัมโบ้ ตัวจัมโบ้นี่ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า ไม่แนะนำให้มือใหม่เล่นนะครับ ผมจะไม่แนะนำให้มือใหม่เล่นมันอันตรายครับมันแข็ง และมันมีฟันนะครับมันมีฟันด้วย เนี่ยครับมันมีฟัน ซึ่งถ้าประมาทอาจเสียอวัยวะเช่นนิ้วได้นะครับ ก็คนที่จะเล่นตัวใหญ่นี้ได้ ต้องชำนาญจากตัวพวกนี้ก่อน หรือว่าใครใจถึงก็ ใส่ถุงมือครับ ลองดู ครับผมพวกนี้มนุษย์ผลิตขึ้นมาคงไม่เกินมนุษย์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่าตัวใหญ่จัมโบ้เนี่ยกี่นิ้ว นะครับ นี่ครับโคนแตะ โคนแตะนี่นะครับ ไกลจังไกลไปครับ เดี๋ยวไม่เห็น นี่นะครับ โคนแตะ ดูทางซ้ายนะครับ เห็นไหมครับผม ซ้ายปุ๊บ ครับ เลื่อมหน่อย พอดี ดูทางขวาครับ นี่ครับผมเลข9ก็ขาดเลข9อยู่ มิลนึงครับผม มิลนึง มิลครึ่งครับ มิลนึง ประมาณนี้ ก็คือเขาก็เรียกกันเลยนะครับ ว่าตัวเนี้ยมัน9นิ้วนะครับผม ตัว9นิ้ว เป็นกับดัก9นิ้วนะครับผม มันเป็นตัวที่เขาใช้ดัก พังพอนนะครับผม ดักสัตว์ที่มันใหญ่กว่าหนู ดักพวกหางป้อง พวกอ้น พวกอะไรเงี้ย ผมบางทีเราก็พูดเยอะไม่ได้ครับ ตัวนี้ครับสำหรับตัวนี้ ผมซื้อมาเนี่ย ผมซื้อมาจากตลาดครับ ตัว150ตัวเนี้ย ครับผมซื้อมาใช้บ้านผม150หรือ140แหละ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตัวนี้ครับผม ตัวนี้จริงๆแล้วค่ายผมไม่มีขายนะครับ ตัวเนี้ย แต่ถ้าใครจะอยากได้ยังไงก็ผมซื้อตลาดให้ได้ครับ โทรมาคุยกับผมแล้วผมคิดแค่ค่าส่งปกติครับ ผมไม่ได้เอาอะไร ก็เดี๋ยวผมไปซื้อที่ร้านแล้วส่งให้ก็ขอค่าส่งแค่เป็นแบบ ค่าแบบว่าของจริงเลยครับผมไม่ได้เอากำไรไม่ได้อะไรตัวนี้ แต่สำหรับไอ้2ตัวเนี้ยของผมมันมีขายครับ ของผมมีขายก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะครับเผื่อใครสนใจก็โทรมาถามโทรมาอะไรดู เพราะว่าปีหน้ากับดักตอนนี้มันเยอะมันอาจจะถูกกว่าปีนี้นะครับ อาจจะถูกกว่าปีนี้เพราะปีนี้กับดักมันยังแพงอยู่ในแอป ที่ว่าขายกันอยู่ในโทรศัพท์ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ค่าส่งค่าอะไรก็เขาก็คิดไปตามของเขานะครับ แล้วแต่ร้านค้านะครับ ตัวธรรมดาอย่างเงี้ย น่าจะ100 กว่าบาทหรือเปล่า ในพวก Shopee Lazada เงี้ยครับ ค่าส่งเขากี่บาทก็ไม่รู้ครับเพราะผมไม่เคยสั่ง ผมสั่งเป็นกระสอบใหญ่เลยจากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็ซื้ออยู่ มันพูดไม่ได้ครับพี่พูดไม่ได้ ก็ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจ ก็ติดต่อมานะครับผม จะในแชท หรือว่าในเบอร์โทร Facebook กล้าป่าแตกครับผมทักมา แต่ในไลน์ผมไม่ค่อยได้เข้าไปดูครับผม ไลน์ผมจริงๆแล้วมีปัญหาครับ มีปัญหาครับเมียไม่ให้เล่นครับผม ผมก็จะเล่นแต่เฟซนะครับ แล้วก็ แล้วก็โทรเบอร์มาคุยกันนะครับ เรื่องของกับดักนะครับ เอามากเอาน้อยอะไรผมมีขายตลอด เดิมๆนะผมก็ขายนะครับ ผมก็ขายอยู่ ก็ตอนนี้ ก็รู้แล้วนะครับ ว่ากับดักจริงๆแล้วนี้5 นิ้ว6 นิ้ว9 นิ้วนะครับ มาตรฐานสากล ไอตัว6 นิ้วมันมีฟันด้วย แต่ตอนนี้ของสินค้าผมไม่มีครับ สินค้าผมหมดเลยทำไม่ทันหาทำไม่ทันครับตอนนี้ ก็คือมีทำงานด้วยครับ ทำงานด้วยขายกับดักด้วยต่อก็มีนะครับผม ต่อผมก็มีนะเผื่อใครสนใจ อันนี้ผมใช้อยู่ครับ ต่อผมก็มี เอาเดี๋ยวจะหาว่าผมโฆษณาขายของ ก็สนใจตัวไหนก็โทรมาคุยกับผมที่หลังครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ติดตามดูจนจบนะครับ มันเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมสำหรับการซื้อกับดักของท่านนะครับ ก็เลือกดูกันเอาชอบใช้แบบไหน ดักหนูก็2ขนาดนี้ครับ กระรอกกระแตบนต้นไม้ผมแนะนำตัว5 นิ้วนะครับ ผมมันเล็กใส่ถุงย่ามได้ครับ เราต้องขึ้นต้นไม้บางครั้งนะครับ ใส่ถุงย่ามได้ใช้ได้ดีครับตัวนี้ตัว5 นิ้ว สำหรับดักหนูหนูใหญ่ก็แนะนำตัว6 นิ้ว หาซื้อตามท้องตลาดมีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไปก่อน ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ